วัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไรนะ
ไม่เห็นอะไรเลย
มันมืดอ่ะ
เอาวันนี้มาแล้ว
โอ้โทษทีโทษที
เราจะเอา <laughs> อันนี้เราจะมาทำ
เห็นคอปเตอร์ด้วย
ปีโป้นะคะ เราก็เท อันนี้นี่น้ำแข็งอยู่แล้วเราก็เทเข้าไปชุบ
เอ้ยคอปเตอร์เทใส่แก้ว
ใส่แล้วนะคะ
คอปเตอร์ไม่ต้องกินนะปีโป้นะ
ใส่แล้ว
นะ
คนนะคะแล้วเราก็จะมาใส่
กิน เขา ไปว่าเล่นบิเลน
น้ำส้มนะคะ
เล่นบิเลนว่ะ
นะ
เร็ว
เอ้ยแป๊บหนึ่งนะคะเปิดก่อน
เขาต้องกินน้ำส้มธรรมดานะ
เปิดเร็วๆดิ
นะต้องกินน้ำส้มธรรมดา
ขอใช้เวลาแป๊บนึงนะครับ
นะ
เทเทเทค่ะเทเท
น้ำต้มดำๆคืออะไร
คอปเตอร์กินน้ำส้มอย่างเดียว
พอแล้วนะ
พอแล้วกินได้เลย
ต่อไอ้เก้า
เป็นไงอ่ะ
อร่อยไหม
เฮ้ยก็ขอกินมั่งขอ
ได้เนื้อ
ขอดู
กินมั่ง
ขอลองด้วย
เอ้ย เฮ้ย ขอก่อน ขอร้อง
ขอ
เอ้ย ขอ
เอาแก้วตัวเองดิ
กินด้วยครับ กินด้วย กินด้วย
กินด้วยกินด้วยกินด้วยแม่งคน
โอ้ยเดี๋ยวน้ำแข็งหมด
กินด้วยกินด้วยว้าย
ถ่ายแม่งอะไร น้องไอเลียน
ลอยว่า
เฮ้ย เอามาดิ
แม่ง
ลองกินหน่อย ก็
น้ำส้มผสมน้ำตาลพี่ก้าพี่ตะวันถ่ายรูปอ่ะ
เฮ้ยขอร้อง ก็ขอร้อง
เฮ้ยเล่นเกมได้แล้วมันหมดแล้ว
โอเคโอเค